ดอีผากมึงเอ้ย พายุสิบ่เข้าตี โอ้มันก็สวยเติบเลยเด้เนาะ
เวลาเก่าเก่ามากง
ฮะ
9 โมงแล้ว
เดี๋ยวเวลาเก่าบ่พอได้ หน้าเก่าเก่า <laughs> ซุปมะเขือแซ่บๆไปไหม
ป้าจะมาได้เจ้าโมงไรเห็นเจ้าโพดเจ้าสาวๆบุญ
ซุปมะเขือกับ
แล้วตื่นขึ้นเลย
เอากับเวลาเก่าข่อย6:30 7:00เขาออกมาแล้ว
ลาเก่า
เวลาเก่าซุปมะเขือไปไหมแซ่บๆพอให้กินแล้วนี่
มันก็สวยเหมือน
สวยตัวมือนี่
ช่วงนี้สวยทุกวันเลย
เจ้าน้อยส่งกระเหลือง ตูดตัวทิพตัวแดดเด้
ตัวนั้นทิมแล้วเด้ตัวนั้นทิมแล้ว
ตัวไหน
ตัวนั้นล่ะทิมแล้ว
เอาซื้อถิ่ม
มันเหลียง
เหลืองคือแขวเลยวะ
มันเหลียงแต่ยังว่ามันปรับไปตามสถานภาพเอาอีพ่อโจไปใส่
กินไหมเลย อร่อยมาก ใคร
อีพ่อโจว่าในมาบอก
เอาก็ยังว่าแล้วสิไปงานส่งพอสาธิตมื้อนี้แล้วแต่ว่าเราไปนอนกาฬสินธุ์เตรียมตัว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไปจากนี้มันเราหยานแล้วตื่นสวย ถ้าต้องคือตามหลักนะเขาจะไปส่งพ่อสาธิตวันนี้วันที่13กันยา
อ๋ออย่ามาพันเลยเพราะว่าปกติพอเรานอนตี
อืม แมน
3
แมนเราต้องไปอยู่ไกลๆถ้าเราอยู่บ้านนี่เราบ่นอนเข้าใจบ่
อืม
ถ้าสิย่างเลาะไปหันไปนี่ แล้วเดี๋ยวก็มาคุยกับผู้นั้นเดี๋ยวก็มาคุยกับผู้นี้แต่ไปอยู่ผลกับ อยู่กับนิกกี้เนาะคนละห้องเนาะมันก็ แล้วก็นอนได้แม่นบ่ล่ะ นี่เขาก็เที่ยงแล้วก็ออกไปแล้ว นอนกาฬสินธุ์
มื้อนี้ค่ะพี่น้องส่งสการพ่อสาธิตทองจันทร์
เนี่ย
แล้วเป็นยังกับบ่
ใจขาด
ค่ะพี่น้อง
แล้วป่วยโดนแล้ว
แล้วแจกค่ะ
มึงสิถามกูหยังกูก็อยู่กับมึงตลอด
จากแล้ว
กูหูมึงก็หูตัว
เอาเจ้าเส้นสายหลายเนาะ
เราเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตก
อ๋อ
ป่วยโดนแล้วแต่ว่า
ที่แรกเห็นเราโพดนึกว่าเราเสียงเบิดตอนเฮาว่าน่ะ คงจะไม่ได้
แต่ว่าเราเป็นความดันมาโดนแล้ว
อืม
แล้วมันแต่ว่าเราก็สิบ่ประมาณว่าบ่พักผ่อนไปเรื่อยๆจังซี้นะ
ป่วยมาโดนแล้ว งานกับไปงานตลอด
งานหลาย
แม่น
ปีนี้อ้อนเดือนนี้สูญเสียหลายอยู่เด้
แม่น
อืม
มีแต่แบบศิลปิน คือยังปีนั้นเลย
ไล่ๆกัน
ใส่ส่งไหมเพื่อน
ขาวก็เหมือนนั่นอยู่ เปิดแม่ไปลง
เป็นนะ
หาอย่าไปยอม
หิวข้าวเหรอหิวข้าวนะ
ตา แม่นหัวเข่าหัวเข่า อย่าไปยอมเออจักหยอกเลย พี่เหย้าเด้อมันหยอกพี่เหย้า
เออ
เออ
ว่ามันก็คล้ายๆกันเนาะ
มันก็สิว่าหมู่มันเนาะ
เออ
เพราะแต่ว่าหยอกเขาไปกัดหัวโปรตีนเขาไหม
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเป้อเสียงอะไร
อืม
มักด้วยน่ะมักด้วยน่ะ
เปอะเปอะเปอะ
กูเปิดจะเป็นอ้วนเนาะลูก
เลยไปทานนะโน่ไว้มาหอมแก้มเอา
ครบเลยเด้อ5,000
พอกัน จะสิ
ถึงหมื่นก็
นึกว่าป๊อปแป๊บอีก
แล้ว จะสิเฮ็ดจังใด
ถึงหมื่นกูก็สิเอียงแก้มค่อยนั่นแหล้ว แต่ถึงหมื่นให้หอมจริงๆนะ แต่
ตอนนี้5,000แล้ว
ปาดเบน
สิไปรีใส่
นี่รีบ่ได้รีบ่ได้มันต้องตามกฎกติกา ตามกฎ
เจอโทษอีพ่อเลยอีพ่อ
กำไรคือไผ่หูวะกำไรคือหน้าโน่น
โอ้ยเดี๋ยว
พ่อต้องให้เราไปหอมแก้มแอดมินแป้ง
เออ
จะว่าอะไรก่อน
ครบ12,000เนาะ
12,000แอดมิน
ครบ12,000แอดมินแป้ง
YouTube ครบ 5,000 คนติดตามแล้วพี่เบนจ๋าเจอแน่
พี่เบนจ๋าไปเนี่ย
พี่เบนจ๋าเจอแน่
เบน
พี่เบนจ๋าไปเนี่ยโอ้
งานเข้าเบนแล้วครับ
งานเขาเลย
เบนขออนุญาตลางานได้ไหมครับวันนี้
ดีใจไหมเบน เบนดีใจไหมวันนี้
จะสิดีใจหรือเสียใจนะพ่อ
เบนขออนุญาตลางานได้ไหมครับวันนี้
ลาไม่ได้
เพราะว่าอัน
นี่ละเขาบอกว่าขาดเสียดายบินมากคือนุกเจ้า
โอ้ย
เนี่ยพูนมา
ได้เบนกระยูเลยบัดนี้
โอ้โห
ฮอด5,000ก็เศร้าติดตามแล้วเด้อพี่น้องฮอด5,000ก็เศร้าติดตามแล้วเด้อ
มาสั่นประกาศสีดวนด้วยนะ
เออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เราก็สู้ผัวหลวงเขาไม่ได้เนาะ
โอ้
ผัวคนที่สามแหม
แรก
ผู้แหลกไอ้ย่าปาดเป็นร่องไอ้ย่าตีเฮ้าน่ะ
เป็นร่องไอ้ยาวเป็นร่อง
โอ้ตายละกู เป็นร่องบักย่าวเมิดเลย
ไอ้ยาวโดนก้อนแล้ว
อยู่ใส่รอบนะไปอ่าน
ผู้ใด
มาเคยมา
ย่าวบ่บ่เที่ยงเขามาสิตื่นเข้าระดับดาราซูเปอร์สตาร์
ส่วนแล้วสิยางหอเท่ากับกินเวลาไปแล้วชั่วโมงนึง
โอ้กูกำลังตากแดดมาสู่
เมื่อนั้นฝนตกละบ่รู้ละนั่งไปด่างละเปียก
เปียกเลยอะ
มามามา
เนี่ยคนก็บ่ได้พิจารณาไป
มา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 
ไปหลบทางไหนเนาะมือนี่
บ่มีสิทธิ์ลบดอกเบนเอ้ยนั่นก็ตาม
บักค้ามบักยางพวกหนูก็ได้กิน
ตามมะขามตั้งมืออื่นมือแรงเจ้าหน่อย เที่ยงเที่ยง
ปากน้ำลายแตก
กินแม่เขาเลย
เอามากินได้ไหมเอาแบบหวาน
หากระปูมาใส่เนาะ
มันก็มีแต่แม่แม่เลยเด้ เงือดไหล
เขาเหอะ
แม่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 เยอะ
เสียบนะ
เอ้าว่าเป็นปูเย่หวานนี่บอกปูเลย
ส่งวันนี้
ปลาแดกปลากระดีนะปลากระดีก็คือปลากีเดือดนะ
ยังมาตั้งใจว่าถาม
ปลาแดกปลาแดกขวดภาษาใจสั่งปลาแดกตอนไม่
ปลากีเดือดเนาะมันบอกปลาเท่าปลากระดี
ขวดพักแบบที่พักจะเว่าถือแล้ว
พักกระจอนนี่เหรอ
แมนเป็นภาษาเล่าวแต่ถ้าเป็นภาษาไทยผักกวางตุ้งดอก
ก็พักกระจอนเจนุ่นมาเถียงเฮาป๊อปแปมกระเถียงเฮา
เอาปลาหลักเป็นกบ
บ่มีหรอก
บ่ฟังกันจนแล้ว
พักกระจอนแล้ว
แม่
บ้านเฮาเอิ้นพักกระจอนที่อีสานน่ะแม่นมันพักกระจอน
บ้านบัวบ้านนี่คือผักกาดดอก
อ่า
ผักกาดดอก
บ้านเธอนี่อิหยังเมื่อกวางตุกกวางแตดอีหยัง
กวางตุ้ง
บ้านมึงบ่เคยเมื่อบ้านจักเทื่อ
อายุบ้านจะหน่อยเท่าไง
อุ้ย
ปลา
เออถามแป๊วนี่
เกินไฮโซแหละ
พักกระจอนบ้านเธอเอิ้นหยัง
ผักกาดจ้อน
พักกระจอนพักกระดอกพักกระดอก
ผักกาดดอกทางนี้
บ้านไอ้แป๊บแป๊วเอิ้นหยังเกาะอุ้ยบ้านมึง
ตัวคนละแบบ
บ้านมึงไทยคักเนาะอีผีหลอก
มึงทางเขาบ้านเพื่อน
อ่ะยืมมือนั่นน่ะ
เอาโอ้ยบ่เอาดอก
บ่
ใหญ่จะแยกว่าจังสันเป็นเรื่องไปท่อเอามาปีกให้เรา
มึงน่ะกูจักอัน
เอามา
ใส่ในเงินครับ เงิน
เห็นมันเออพ่อมัน
เงินเออเงินเหรียญสิซับคอข่อยตายแล้วข่อยไปซักผ้าซุมื้อ
เอาพี่น้องครับคันสิว่าข่อยเว้าเป็นเดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายในห้องมันให้เบิ่ง
ไปเล่นน้ำบ่นี่
ไปเล่นไส
บ่เห็น
ไปเอาแก๊สไปส่งยาหวานแก๊สเบิด
บ่บ่บ่
ไปบ่ไปหา YouTube
ไปยูทูบบ่ไป
หือ คือว่าเขาสิตื่นติ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
เอาเพื่อนพวก
บ่ไปดอกสิถ่าคุยกับแฟนอยู่
ออกมาหนีบ่
หือ
ออกมาหนี
มื้อนี้บ่
ฮะ
มื้อนี้บ่แน่ใจ
อิหยัง
เอาแล้วเพื่อนก็บอกวันพรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีครับ เออ
อิหยัง
เว้ยจงไว้กินน้ำได้ด้วยนี่ไง
แต่เมื่อ พี่บอมแปมพรุ่งนี้เจอกันนะ
ลำเพลินบ่
ลำเพลินลำแพนต่อเลย
สอดสิมาอยู่ได้ล่ะมื้อนี้
จะมาบ่
มาเราสิมามาทุกวัน แต่ว่าที่รักไม่อยู่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
บอไปอยู่ในมือ
เออ ถ้าบอสอยู่
มาอีบอกว่าอยู่แล้วเขามาอยู่ช่วงนี้เพราะว่าเราเบียกหลายเบียกแล้วหลาย ว่าลำดับโทรศัพท์80สายกับวันแล้ว
ไป แล้วปวดประสาททุกวัน
จนเดือกจนทำ
เออ
พี่น้องกันแล้วเจอกันคลิปต่อไป
กินแม่ซุปมะเขือ ปั่น
ซุปบะเคียผู้หลายอยากกินกุ้งกุ้งแล้วพี่ฮะซื้อกุ้งฝอยมาป่น
อยากกินก็นั่งอยู่นี่สิได้กินตีภาคมึง
เพราะมันต้องหาตลาดแรกมันอันนั้นบักหลายเลยกุ้งฝอย
โอ้ตำกุ้งนี่บ่ ป่นกุ้งนู่นน่ะ
กุ้งหยังกุ้งฝอย
กุ้งหยังกุ้งเต้นนี่บ่
แม่น ป่นกุ้ง
ป่นอีหยัง ป่นกุ้งกับตำกุ้งมันก็อะไรอย่างเด้
ตำแซ่บบักกอกไหม
เอออะไรเขาเอิ้นตำกุ้ง
ตามกุ้ง
อ่ะป่นมันป่นกุ้งเคยเห็นบ่ ป่นมันก็คำว่าป่นมันก็ต้องเป็นน้ำ
นั่นแหละเอาอันทางการกล้วยอันตำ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 แล้วก็ใส่
กัดกล้วย การกล้วยยังอีกมัน
มันสิเอาอันหนวดออกดีหนวดกุ้งแหม
เนี่ย
การกล้วยแหมตำกุ้งแหมตุบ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 แล้วก็ใส่บักกอก อ้ายแซ่บอยากกินน่ะ ขอบคุณค่ะ
และกินกับเขามึงอะ ขาดความนัว
ของฝากจากญี่ปุ่นค่ะ
อะไรกินนะบอกว่าหนูเอาไปเองเด้อ
ฮะ
แก๊ส เออ เราไม่ไป
คุณเป็นไทยคลิปเดียวขอบคุณของฝาก
ของฝากจากญี่ปุ่น
จาก
ขอบคุณของฝากจากญี่ปุ่นนะคะ
จากแม่วีพ่อนนท์นะคะ
เหรอใส่ถุงมาตัวอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ